ครบเลย เย้ นี่
นี่
เทหมดเลย
เทหมดเยอะเกินเทนิดเดียว
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะชวนหนูยิ้มหนูแย้มมาทดลองสนุกๆก่อนอื่นนะคะเด็กๆเล่นเองตามลำพังไม่ได้เด็ดขาดนะคะคลิปนี้ต้องมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะคะนี่เลยค่ะวัสดุอุปกรณ์หนูยิ้มหนูแย้มรู้จักอะไรบ้างเอ่ย
เทียนแก้วน้ำเทียนสี
เทีย นแก้วน้ำตรงนี้คือเบกกิ้งโซดานะคะแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ
น้ำส้มสายชู
เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอันดับแรกนะจุดไฟก่อน นี่เห็นไหมแม่ปุ๋ยใช้ไฟอันตรายมากนะทุกคน เล่นเองตาเล่นเองตามลำพังไม่ได้จุดไฟแล้วเสร็จแล้วแม่ปุ๋ยก็จะใช้เบกกิ้งโซดานะคะ เทใส่ลงในขวดนะคะขวดอะไรก็ได้นะคะ
ทำไมไม่จุดไฟทีหลังอะแม่ปุ๋ยระวังนะ
จุดไว้ก่อน
อืมใส่เบกกิ้งโซดาไม่ได้ขวดโหลอะไรอย่างนี้เหรอ
สามช้อนใช่
แล้วแม่ปุ๋ยก็จะตรงเนี้ยขั้นตอนนี้คือเร็วมากเลยนะทุกคน
ดูนะ
แม่ปุ๋ยก็จะเทน้ำส้มสายชูลงไป
เฮ้ย
แล้วก็
ยังไง
แม่ปุ๋ยจะเอาแก้วอีกอันหนึ่งนะคะมาเอาไอของมันค่ะ
เอาแค่ไอ
ใช่ค่ะมาลุ้นกันนะ ทำได้ไหม เป็นไง แม่ปุ๋ยไม่ได้ทำอะไรนะแล้วแก้วนี้ไม่มีน้ำเลยนะ
เออยิ้มแย้มงงเลย
อ่ะลองดูลองดูลองดู เดี๋ยวงงเลย
ยังขอลอง
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึง อ่ะเอาใหม่นะรู้ซิว่ามันจะปิดไหม
อ่า
ไม่ได้แล้วเห็นไหมมันต้อง
ไม่ได้แล้ว
อยากทำ
เร็ว
ครั้งเดียวเห
อ่ะ
มันต้องเร็วอ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ
รอ อ่ะดูนะดูนะ
ลองเทไปอีกรอบหนึ่งไม่รู้ว่ามันจะมีไอไหมอ๋อเห็นไหมไอฟูเนี่ย
อ่ะเร็ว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 เอาแค่ไอ
โอ้ยโอ้ยเอาแค่ไอมัน อุ้ย
เอาแค่ไอมานะ
แค่ไอมันนะ
ไม่เอาน้ำมันเลยอ่ะเร็ว
ถ้าแม่ปุ๋ยเทออกมามันก็หลุด
แม่ปุ๋ยเช็ดนะ
อ่ะเร็ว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 
เนี่ยไอมันหลุดออกมาแล้วคุณแม่ปุ๋ยเท
ไม่ไม่ได้
เออไม่ได้แล้ว
ไง
ไม่ได้แล้วแม่ปุ๋ยคิดว่านะอันเนี้ยน่าจะใช้ได้แค่ครั้งเดียว
เออ ครั้งเดียวเองโอ้
ใช่ยิ้มแย้มอยากลองไหม
อ่า
โอเคค่ะเดี๋ยวมาลองกันค่ะโอเคเปิดอย่างนี้ค่ะหนูยิ้มจุดไฟเลย
อ่ะ ตอนนี้หนูยิ้มจะ ฮู้
จุดจุดค้างไว้นานๆนิดนึง
เด็กๆทำเองไม่ได้นะนี่คือมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วย
โอเค
เมื่อกี้มันติดแล้วไง
โอเค
อ่าพอ
ปิดนะ
ติดแล้ว
ดีๆนะคะ
ใส่เบกกิ้งโซดาชุบ
โอเค หนึ่ง
ใส่เท่าไหร่นะ
ตรงๆสามไปเลยค่ะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะแต่พยายามอย่าให้เบกกิ้งโซดาเมื่อเจอน้ำส้มสายชูแล้วไอมันล้นออกมา
สามเหรอแม่ปุ๋ย สอง อื
ตัวน้ำมันล้นออกมาอาจจะเกี่ยวก็ได้นะเมื่อกี้แม่ปุ๋ยไม่ค่อยล้นเลยนะมันดับพึบเลยทุกคนเมื่อกี้ใครเห็นทันบ้าง
ม ท่าน
ครบยังคะ
เอาละ
มา
ต้องด่วนเลยนะ
เร็ว
ไม่ต้องใส่เยอะแม่
โอเค อังไหม
เอาอย่างนี้เลย
อ่าลองดูครอบอย่างนี้เลยไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะลองดูไหม
นี่ใส่นิดเดียวไม่เป็นไร ลองดูไหม
แต่เธอห้ามทำใหม่นะ ไม่ได้ตาเพื่อนแล้ว
ไอ้ต้องใส่ใส่ใส่
อ๋อเอาอีกรอบนึงอีกรอบนึง อ่ะ
อ่า
ได้แล้วได้แล้ว
เอาไปเลย เอาไม่ดับ
ตายย้ำแล้ว
เออเออ
เอา
เพราะมันไปโดนข้างบนถ้วยไง ยิ้มไม่ได้โดน ยิ้มโดนแค่คอ
เมื่อกี้ทุกคนเห็นทันไหมคะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย
เออ เห็น อ่าตอนนี้หนูแย้ม
จุดไฟกดอ่าจุดเลย จุดเลยจุดเลย
ติดแล้ว
เสร็จแล้วหนูแย้มต้องเร็วนะเอาแล้วนะคะทุกคนมาลุ้นกันค่ะ
แม่ปุ๋ยเทน้ำให้หน่อยได้ไหม
ให้ปุ๋ยเทน้ำให้เหรออ่ะหนูแย้มเทเองเลย พอพอพอแย้ม
โอ
โอ้ยแย้มเธอล้ม
้ เออลองดูลองดูลองลองไป ใส่ดู
ร้อน ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเปียกไปแล้วล้นเกิน
เอาเปลี่ยนแก้วดู
แบบนี้ไม่ได้นะคะ
โอ้โห
เอาเลยพร้อมแล้วนะ หนึ่งช้อนพูนกับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ โอ้ยโอ้ยเร็วเร็ว
ไหนแม่ปุ๋ยบอกว่าให้เทหมดเลย
เทหมดเยอะเกินเทนิดเดียว
โอเค อย่าลืมเอียงนะคะ อย่าลืมเอียงนะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอียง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  เอียงฝั่งนี้ เอียงเอียงอุ้ยมันมีไอด้วยนะมีไอด้วยแย้มพอแล้วค่ะลูกครบเลย เย้
เจ๋งมากเดี๋ยวจะใส่เรารู้สูตรละ
พอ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 เอาอังอังอังไว้อังไว้
อังอังเอีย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 งเออ
อังไว้เอียงเอียงเอียงอย่างนี้เอียงเข้ามาหาอย่างนี้นะคะ
อ่า
อ่ะโอ้โหกินแรงมากไปเลยค่อยๆค่อยๆเบาๆ ไม่ได้หนูแย้มจะลองเป็นครั้งที่
สอง
สองลองลุ้นดูนะ
อืมก็ค่อยๆเท
อ่ะ เร็วเร็ว
แล้วก็เอียง
นะเอียงใช่เอียงเอียงเอียง
ยิ้มดูนะยิ้ม
แย้มพอแล้วค่ะแย้มไปเลย เย้
เออ จับได้แล้ว
ทำได้ครั้งที่สอง
ทำได้
อ่าตอนนี้หนูยิ้มยังไม่ได้นะ
เพราะว่าเบกกิ้งโซดานะคะเจอกับน้ำส้มสายชู
ยิ้มสู้ๆนะ
มันจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกมาและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็จะเป็น
อืม
ยืมหน่อย
ตัวที่ทำให้ไฟมันดับ
อืม
อันนี้ก็ต้องพลิกกลับ
สรุปคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้ดับไฟได้
ได้ไหม ได้ไหม
ได้ไหมลูก
มันเขาเรียกว่าเหมือนจะเกี่ยวกับมีต้องมีอากาศหรืออะไรสักอย่างด้วยนะคะ แม่ปุ๋ย
อืม
ให้มันลาม
เห็นแล้วเอ้ยมันสนุกดีไง
ลองดูก็ได้ แต่ถ้ามันผิดก็อย่าว่าละ
ค่อยๆเท
ค่อยๆเทลงไปเทค่อยๆเรื่อยๆโอเค
หมดเลย
อืม
ยิ้มอั้งน้ำตรงนี้เข้ามา
บอกว่าไม่
เอียงข้าง
ไม่ควบ
ไม่ได
ไม่ทัน
้ โอ้โหจุจุอันนี้เจ็ดเจ็ด อันนี้นี่คือเด็ดมากเลยเนี่ยมันพองมาก โอ้โห
สุดยอดเลย
ยังเร็วโอ้ ยเห็นอย่างนี้เลยนะทุกคนเห็นควันไหมทุกคนเห็นควันไหมปุ๋ยจะทำอะไรอยู่
ขอลอง
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ยังขอลองบ้างนะนะ ขอลองคนต่อไปสิ
อ่ะเพื่อความมั่นใจ
น่าจะได้แล้วนะ ถึงตรงนี้ละ
โอ้ใช่สุดยอดเลย เอาสูงๆเลยนะ
โอ
โอ้
้ ไม่เหมือนไฟมันหล่นลงมา
ใช่สูงมากเราจุดข้างบนบนนี้ได้เลยนะเอาไฟอ่ะเหมือนเป็นตัวล่อไฟได้เลย ใจเย็นใจเย็นนิดนึง เปิดไฟเปิดไฟ
รีบรีบรีบ
รีบเลยตอนนี้ยิ้ม ลงมาอีกนิดนึง นี่เดี๋ยวต่อไปจะมาทดลองอันนี้แล้วเร็วๆ
นี่
อ่ะ เอียงเลย เอียงเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้เลยลูก
อืม
ใช่อย่างนั้นเลย อ่ะแล้วก็เข้าไปค่อยๆเฉียงเฉียงนั่นไงนั่นไง
อ่า ไม่ทันแล้วออกไปเมื่อกี้แล้ว
อ๋อ อืม อุ้ยหนูยิ้มเหมือนจะได้เลยนี่
เฮ้ย
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ อยู่ด้วยนะคะหรือผู้ใหญ่ต้องอยู่ด้วยนะคะเด็กๆทำ
จบแล้วเหรอ อันนี้มาทำอะไรอ่ะ
<laughs> มาลองดูไงไม่รู้มันทำได้หรือเปล่า
อ่า
ลองดูอันเล็กก็ได้นะ
เป่าก่อนเป่าก่อนเออจุดก่อน
ให้มันเปลวขึ้นสูงๆก่อน
เร็ว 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 <laughs> ลืมจุดไว้
เร็วยิ้มได้ได้อยู่ได้อยู่
เออ ต้องจุดไปรอ
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วอย่าลืมเล่น
ยัดจุดรอ
ต้องมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะคะทำเองไม่ได้เด็ดขาดนะ
ขอหน่อย
เอาทำไมมาจุดฝั่งนี้ล่ะ
คะ
เอายังไม่จุดนะจะเอานี้ด้วย
อ่ะลองดูลองดู วายโอเคบ๊ายบายจบหมดแล้วดู
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ